น้ำมัน คลุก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 ใส่กัน มันพืชนะคะจะนิ่ม น้ำซุปปลากระ ซึ่ง เขาบริจาคมาจ้ะเจ๊ติ๋มบริจาควันนี้ก๋วยเตี๋ยว หั่นผักชี หั่น ตักหม้อนั้นด้วย
อืม
ตักหม้อนั้นด้วย ก็ใส่ เป็นชามชาเขียวซอสหอย ใส่ลงไปน้ำซีอิ๊วขาว พี่น้องจ๋าวันนี้ป้าทำก๋วยเตี๋ยว เนี่ยทำก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น อันนี้หาง เลี้ยงให้สะอาดแล้วก็ใส่ เอาช้อนฟองทิ้งนะกัน ปกติเนี้ยจะฟองเหลือน้อยเดียวแล้ว ตอนแรกเอาไปไม่ไง จะได้ไม่ร้อนจ้ะ ให้มันเย็นไหม
ไม่กินไม่ได้ร้อนจ้ะ
เพราะร้อนๆเด็กกินไม่ได้จ้ะ ก็ต้องให้มันชาเขียวซอสหอย ใส่ลงไปน้ำซีอิ๊วขาว ให้มันเย็นจะได้ ไม่ไง จะได้ไม่ร้อนจ้ะ ให้มันเย็นไหม
ไม่กินไม่ได้ร้อนจ้ะ
เพราะร้อนๆเด็กกินไม่ได้จ้ะ ก็ต้องให้มันเย็น
ให้มันเย็นก่อน
ค่ะให้มันเย็น
อืม
นะคะ ตัว
อืม ตักหม้อเลยนะ
ป้าจะทำ น้ำตาลซอสหอย น้ำตาลซอสหอย ตักหม้อนั้นด้วย
อืม
ตักหม้อนั้นด้วย ก็ใส่ เป็นชาม
อืม
ให้จัด
ใส่ต้นซุปให้น้องไง
ขนอ อะไรลูก
ใส่ต้มซุปให้น้องเนี่ย ไม่ต้องหา
ใส่แล้วเอาเนี้ยใส่ก็ได้
ใส่ต้มซุป หม้อไหมเดี๋ยวจะตักน้ำอ่ะ
นี่หมูจ้ะ นี่
อืม
หมู ป้าไปหมักค่ะ หมักน้ำตาลน้ำมัน คลุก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 ใส่กัน มันพืชนะคะจะนิ่ม น้ำซุปปลากระ
แล้ว
จะได้ออกมา ถ่ายรูปไปเนี่ยหน่อยแม่จะ จับใส่ถ้วยอ่ะ ใช้ที่ฝา
อืม
ให้จัด น้ำซุปแล้วก็มีผง นัวผงปรุงรส แล้วก็ ซอสเดี๋ยวป้าจะทำแล้วนะลูกก็ตัก น้ำซุป แยกไม่ ให้มันเย็นจ้ะเดี๋ยวป้าจะทำแล้วนะลูกก็ตัก น้ำซุป แยกไม่ ให้มันเย็นจ้ะ ให้มันเย็นจะได้ น้ำซุปแล้วก็มีผง นัวผงปรุงรส แล้วก็ ซอส เสร็จแล้วออกมา ถ่ายรูปไปเนี่ยหน่อยแม่จะ จับใส่ถ้วย น้ำมัน คลุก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 ใส่กัน มันพืชนะคะจะนิ่ม น้ำซุปป้าก็น้ำซุปแล้วก็มีผง นัวผงปรุงรส แล้วก็ ซอส
นะ
ใส่ต่างหาก
แยก
มันจะไม่ต้องร้อน
ใช่
เนี่ยใส่นี้ด้วยใส่นี้ ใส่นี้แยกอีกสอง มือมาใส่ไม่รู้ใส่ยังลูก ตัก หม้อนั้นด้วย
อืม
ตักหม้อนั้นด้วย ก็ใส่ เป็นชาเขียวซอสหอย ใส่ลงไปน้ำซีอิ๊วขาว
ใส่ตัวพี่น้องไง
คนอ อะไรลูก
ใส่ตัวพี่น้องเนี่ย เนี่ยต่างหาก
ใส่แล้วเอาเนี้ยใส่ก็ได้ ให้มันเย็นจะได้
หม้อไหมหรือจะตัก
นี่หมูจ้ะ นี่
อืม
หมู ป้าไปหมักคะ หมักน้ำตาลเดี๋ยวป้าจะทำแล้วนะลูกก็ตัก น้ำซุป แยกไม่ ให้มันเย็นจ้ะ
หม้อไหมหรือจะตัก
นี่หมูจ้ะ นี่
อืม
หมู ป้าไปหมักคะ หมักน้ำตาลเย็น
เย็นก่อน
ค่ะให้มันเย็น นะคะ ล้าง เลี้ยงให้สะอาดแล้วก็ใส่ เอาช้อนฟองทิ้งด้วยกัน ปกติเนี้ยฟองเหลือน้อยเดียวแล้ว ตอนแรก
แล้ว
เสร็จแล้วออกมา ถ่ายรูปไปเนี่ยหน่อยแม่จะ จับใส่ถ้วยอะ เดี๋ยวป้าจะทำแล้วนะลูกก็ตัก น้ำซุป แยกไม่ ให้มันเย็นล้าง เลี้ยงให้สะอาดแล้วก็ใส่ เอาช้อนฟองทิ้งนะกัน ปกติเนี้ยฟองเหลือน้อยเดียวแล้ว ตอนแรก
ใส่ต้นซุปให้น้องไง
ขนอ อะไรลูก
ใส่ต้มซุปให้น้องเนี่ย เนี่ยต่างหาก
ใส่แล้วเอาเนี้ยใส่ก็
หม้อรถแม่
น้ำซุปแล้วก็มีผง
แม่
นัวผงปรุงรส
หม้อรถเนี่ย
แล้วก็ ซอสเดี๋ยวป้าจะทำแล้วนะลูกก็ตัก น้ำซุป แยกไม่ ให้มันเย็นอ่ะ
แล้ว
จะได้ออกมา ถ่ายรูปไปเนี่ยหน่อยไม่จะ จัดใส่ถ้วยอ่ะ นะคะ
ไม่แน่มันหนักนะวันนี้
วางไว้แล้วก็นั้นด้วย ไม่จะจานจ้า แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจัดให้เด็กก่อนจ้า ฟองเยอะ ใส่สามเกลือนะคะรากผักชีกระเทียมพริกไทย ใส่เข้าไปน้ำซุปป้าจ้ะ
ให้
เย็น
เย็นก่อน
ค่ะให้มันเย็น นะคะ มือมาใส่ไม่รู้ใส่ยังลูก ให้จัด
ใส่ต้มซุปให้น้องไง
ขนอ อะไรลูก
ใส่ต้มซุปให้น้องเนี่ย เนี่ยต่างหาก
ใส่แล้วเอาเนี้ยใส่ก็ น้ำตาลซอสหอย ล้าง เลี้ยงให้สะอาดแล้วก็ใส่ เอาช้อนฟองทิ้งนะกัน ปกติเนี้ยฟองเหลือน้อยเดียวแล้ว ตอนแรก มือมาใส่ไม่รู้ใส่ยังลูก
หม้อไหมเดี๋ยวจะตักน้ำอ่ะ
นี่หมูจ้ะ นี่ หมู ป้าไปหมักค่ะ หมักน้ำตาลฟองเยอะ ใส่สามเกลือนะคะรากผักชีกระเทียมพริกไทย ใส่เข้าไปน้ำซุปป้าจ้ะ ฟองเยอะ ใส่สามเกลือนะคะรากผักชีกระเทียมพริกไทย ใส่เข้าไปน้ำซุปป้าจ้ะ ปลาเขียวซอสหอย ใส่ลงไปน้ำซีอิ๊วขาว
แล้ว
จะได้ออกมา ถ่ายรูปไปเนี่ยหน่อยไม่จะ จัดใส่ถ้วยอ่ะ ใช้ที่ฝาล้าง เลี้ยงให้สะอาดแล้วก็ใส่ เอาช้อนฟองทิ้งนะกัน ปกติเนี้ยฟองเหลือน้อยเดียวนะ ตอนแรก มือมาใส่ไม่รู้ใส่ยังลูก
ใส่ต้นซุปให้น้องไง
ขนอ อะไรลูก
ใส่ต้มซุปให้น้องเนี่ย เนี่ยต่างหาก
ใส่แล้วเอาเนี้ยใส่ก็
ใส่ต้มซุป
ตัก หม้อนั้นด้วย ตักหม้อนั้นด้วย แล้วใส่ เป็นชาม ให้จานจ้า แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจัดให้เด็กก่อนจ้า ข้าวเขียวซอสหอย ใส่ลงไปน้ำซีอิ๊วขาวข้าวเขียวซอสหอย ใส่ลงไปน้ำซีอิ๊วขาว
หม้อไหมเดี๋ยวจะตักน้ำอ่ะ
นี่หมูจ้ะ นี่ หมู ป้าไปหมักค่ะ หมักน้ำตาลไม่ไง จะได้ไม่ร้อนจ้ะ ให้มันเย็นไหม
ยังกินไม่ได้ร้อนจ้ะ
เพราะร้อนๆเด็กกินไม่ได้จ้ะ ก็ต้องให้มันหั่นสำหรับป้าเด็กเล็กจ้ะ หั่นครึ่งหนึ่ง